มันมาพันแข้งพันขาเอาดู ดูมัน มันมาทำตัวเป็นลูก <laughs> มันมาทำตัวเป็นลูก <laughs> แล้วมาดมขา ทำตัวเป็นลูกฉันอีกคนหนึ่ง ทำตัวเป็นลูก <laughs> ดมดม <laughs> ปื๊ดก็มองดิมันทำตัวเป็นลูกเขาเนี่ย จะเอาอะไรล่ะ ปื๊ดก็สะดิดสะดิ้งหน่อยใครโดนไม่ได้ จะเอานิดไหมล่ะ แต่แม่เทนิดให้เนี่ย เออแม่เทนิดให้ เอานิดไหมล่ะเดี๋ยวแม่เทนิดให้เนี่ย อือหือ อือหือ อือหืออือหืออือหือ ดูมัน และเดี๋ยวแม่เทนิดให้พี่ฝนรออยู่ แล้วมานั่งเปิดเหลืออย่างเงี้ยจะเอายังไงฮะ พอแม่อุ้มไว้ในกรงก็กางเล็บจะตะปบฟ้า ไม่เอาร้อง จะตะปบพี่เขา แล้วจะเอายังไงฮะ แล้วปื้อจะเอายังไงฮะ ฮะ ไม่เอาหรอกค่ะ คงจะไม่สำเร็จแล้วยังอยู่ที่ตัวเจ้าปื๊ดเองมันไม่อยู่ที่ใครหรอกค่ะเพราะว่า ถ้ามันไม่อยู่เนี่ยแม่อ้อมก็เอามันไว้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ร้องโวยวายแล้วก็เที่ยวเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวซะเปล่าๆสงอย่าไปกินน้ำแอร์เลยนะนู่นน้ำตรงนู้นมี ไปกินน้ำนี่เลยแม่อ้อมอุ้มนี่แทบจะกัดแม่อ้อมเลยนะบอกเลยนะคะว่าไม่เอาคือไม่เอาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่เอาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโกรธเห็นไหมไปเลยไปกินน้ำตรงนู้น มานี่เลยมากินน้ำตรงนี้ห้ามมากินน้ำแอร์ เร็วๆเข้าเนี่ย น้ำนี่อยู่นี่นี่นี่ไม่ใช่ไปกินน้ำแอร์เนี่ย เร็วๆเข้าลุกมา เร็วๆเข้าลุกไปเลยลุกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุกไปเดี๋ยวนี้เลยฮะฮะฮะไม่ชอบอยู่วังชอบเป็นแมวจรชอบเป็นแมวจรไม่ชอบอยู่วังนี่มันก็ไม่อือหือไปเร็วๆเข้า เห็นไหม มาเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ กลัวจะอุ้มไปใส่ไว้ในนั้นไม่ให้อุ้ม ไม่อยากอยู่ ดูหน้าดิคะ ดูหน้าสิดูหน้าดูหน้ามัน ไปเร็ว เร็วๆเข้า จะไปอยู่กับเขาไหม ไม่เอา พองกหัวไปดูไม่เอามาเร็วๆเข้า ไม่เอา ไม่อยากอยู่ อยากอยู่อย่างนี้มากกว่า เอาขอดอยู่นี่เองเหรอ แม่นึกว่าขอดไปแล้ว ชอบแบบนี้ เมื่อกี้ก็ไปจับเจ้าหมื่น ปรากฏว่าไปแล้วเห็นไหมคะ ปรากฏว่าจับได้ แต่ว่าหมื่นนะมันดิ้นแล้วมันลงตะกร้าไม่ได้ เพราะมันดิ้นมาก แม่อ้อมก็เลยต้องปล่อย ไม่งั้นเดี๋ยวแม่อ้อมถูกมันข่วนไง เพราะมันดิ้นแล้วไง แล้วตะกร้าเข้ามาก็ ใส่ไม่ได้ แล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้เก่งพอขนาดนั้นที่จะจับเจ้าหมื่นยัดใส่ตะกร้าได้ก็เลยปล่อยหมื่นลงไป สงสัยจะฉีดไม่ได้แล้วยาเนี่ย หมื่นเนี้ยฉีดมาแล้วครั้งที่ครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เข็มที่สองก็ไม่ได้ฉีดเหมือนเดิม ตังก็จ่ายร้านเข้าไปด้วย ไปไหนได้ปึ๊ด แวบไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอแล้วเนี่ยดูมันสิคะ อ๋ออยู่นู่นเข้าไปบ้านอาจารย์แล้วค่ะ นั่นแหละมันชอบของมันอย่างนั้นอ่ะ เข้าไปบ้านอาจารย์แล้ว อ้อมก็เอาอาหารวางไว้ให้นักรบ